สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่จะนำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ มันจะเป็นพระเก่าพระใหม่ พระเกจิชื่อดังเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะมานำเสนอมารีวิวมาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้ช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับ ขอนำพาทุกท่านมาชมเหรียญที่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เนาะ ที่ถือว่าอ่า มีคนดังเนาะก็คือเจ้าแหลมนะครับศรีษะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเหรียญที่ถือว่าหลวงปู่นั้นได้ปลุกเสกให้กับเจ้าแหลมนะครับโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นมังกรคู่แชมป์โลกนะครับโอ้โหนะนี่คือภาพนะครับขอบคุณภาพข่าวนะครับจากข่าวสดออนไลน์นะครับวันนี้นะครับก็วันนี้เดี๋ยวจะมาดูเหรียญนะครับซึ่งผมถือว่าได้ชุดที่เป็นชุดกรรมการมาด้วยวันนี้นะครับเป็นเหรียญชุดกรรมการมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันนี่นะครับเจ้าแหลมกับหลวงปู่บุญมานะครับหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับนี่ครับเจ้าแหลมนครหลวงโปรโมชั่นนะครับโอ้โหนะสมัยนั้นยังเป็นแชมป์อยู่นะไม่ใช่ตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้เสียแชมป์ไปแล้วนะครับก็ปีนี้เพิ่งไปต่อยมาอีกเนาะก็เพิ่งแพ้มาก็ไม่เป็นไรนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ศรีษะเกษนครหลวงโปรโมชั่นเนาะ ไฟหน้าก็ขอให้ นำชัยชนะมาสู่ประเทศไทยของเรานะครับอขอเป็นกำลังใจให้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเหรียญตั้งแต่ยุคที่เจ้าแหลมดังๆเลยนะที่ไปคว้าแชมป์โลกมาโอ้โหนะนี่เลยนะครับแขวนเหรียญนี่หนึ่งในเหรียญนั้นก็คือเหรียญของ นี่เลยนะครับรุ่นมังกรคู่แชมป์โลกเลยนี่นะครับก็มีข่าวมีอะไรให้อ่านนะครับนี่ครับหลวงพ่อก็ให้พรให้อะไรนะครับนี่นะครับโอ้โหนะนี่เลยดูที่ความรู้สึกนะครับที่ข่าวสดเขาอ่ะนะครับเขาที่เขียนไว้เนาะผมรู้สึกว่านะครับตั้งแต่ได้แขวนพระแล้วสบายใจก่อนที่จะแขวนก็จะได้นั่ง สงบจิตใจนะครับเมื่อเกิดสมาธิก็จะเกิดปัญญาตามมานะครับตรงนี้ก็เป็นข้อความดีๆนะครับเจ้าแหลมนั้นศรัทธานะครับนี่ครับศรัทธาในหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมวัดบ้านแก่งจังหวัดปราจีนบุรีนะครับนี่เลยนะครับก็สมัยนั้นหลวงพ่อยังอยู่ที่วัดบ้านแก่งเนาะแต่ทุกวันนี้นะครับหลวงพ่อได้ย้ายนะครับมาจำพรรษาที่สำนักสงฆ์เขาแก้วทองก็ยังอยู่ที่ปราจีนเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนวัดนะครับเปลี่ยนวัดก็คิดว่าท่านนั้นพัฒนาวัดบ้านแก่งได้ค่อนข้างดีแล้วท่านก็เลยขอมาพัฒนาสำนักสงฆ์เขาแก้วทองต่อนะครับนี่คือที่มาที่ไปเนาะวันนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นสวยๆมีประวัติดีๆนะครับอ่ามีที่มาที่ไปเดี๋ยววันนี้ขอให้ชม ใบรายการนะครับนี่ใบรายการนะครับอาจจะเล็กนิดนึงนะครับหาข้อมูลมาค่อนข้างเริ่มยากแล้วเพราะว่า เหรียญสร้างมาพอสมควรนะครับก็เป็นรายการที่ห้านะครับเป็นชุดกรรมการก็จะมีปอกลูกปืนนะครับวงล้อแดงลงยาพื้นแดงพื้นฟ้าพื้นเขียวพื้นม่วงนะครับแต่วันนี้ผมมีแค่สามเหรียญนะผมมีแค่พื้นแดงพื้นเขียวพื้นม่วงนะครับเดี๋ยวเราไปชมเหรียญกันเลยนะครับนี่เลยนะครับนี่คือตัวเหรียญเนาะนี่นะครับมังกรคู่นะครับมังกรคู่แชมป์โลกนะครับโอ้โหนะ เหรียญรุ่นนี้ น่าเก็บสะสมนะครับผมแบ่ง ขอแบ่งยกชุดเนาะผมว่าผมขอแบ่งยกชุดเลยนะครับขอไม่แยกเนาะแบ่งยกชุดหมายความว่าให้เอาไปทั้งสามเลยสำหรับคนที่ต้องการเหรียญรุ่นนี้เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้เก็บเลี่ยมผิวไว้ดีหมดทุกอย่างเรียบร้อยนี่ครับเก็บเลี่ยมผิวอะไรทุกอย่างไว้หมดแล้วนะครับ นี่นะครับลงยาม่วงนะครับลงยาม่วงนะครับตรงนี้โอ้โหนะ นี่ครับใบหน้าหลวงพ่อมีโค้ดจีนมีมังกรนะครับโอ้โหสวยๆนะผมว่านะ สวยๆเลยนะครับก็หายากแล้วนะหาค่อนข้างยากนะนี่เลยนะครับจะมีตอกหมายเลขไว้ตรงนี้นะครับฝั่งซ้ายมือแล้วก็จะมีโค้ดนะครับด้านหน้ามีมังกรนี้ถือว่าแกะได้ค่อนข้างสวยนะครับนี่ครับซูมเข้าไปดูโหจมูกจมูกนี่ไม่ได้โดนเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหนะ นี่เลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับมียันนะครับนี่มังกรคู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับก็ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับณวันที่ผมทำคลิปนะครับก็ประมาณ สี่ห้า ปีอนาคตก็น่าจะมีความต้องการเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพราะมีที่มาที่ไปเนาะเหรียญรุ่นนี้โอ้โหลงยาแดงนี่ยิ่งสุดๆเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับลงยาแดงนี่นี่ครับต่อโค้ด สองจุดนะครับตรงนี้แล้วก็มีหมายเลขเหมือนกันนะครับเป็นชุดเดียวกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับทองฝาบาทสวยๆนะครับเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับหายากแล้วนะผมบอกนะพาปีหกหนึ่งเนี่ยนะครับ ต้องเจอกับคนที่เขาเก็บจริงๆนี่ครับลงยาเขียวนะครับที่จริงชุดนี้วงล้อนี่จะมีทั้งหมดสี่เหรียญเนาะ ขาดลงยาสีฟ้าไปนะครับหาไม่ได้จริงๆนะครับ อ่านี่เลยนะครับเจ้าของเดิมน่าจะแบ่งขายออกไปนะครับ อันนี้ก็มีกล่องมีอะไรครบหมดนะครับนี่ครับมีกล่องนี่เป็นรายการนี่สติกเกอร์ใบรายการก็คือเป็นรายการที่ห้าชุดกรรมการนะครับนี่ครับโอ้โหชุดกรรมการรายการที่ห้านะครับนี่ตัวกล่องก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะก็ดูทั้งกล่องทั้งอะไรด้วยแหละนะครับเดิมๆเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเอาเหรียญชุดสวยๆเนาะขออนุญาตแบ่งยกชุดนะครับขออนุญาตไม่แบ่งแยกนะรุ่นนี้นะครับชุดนี้นะครับขอแบ่งยกชุดเลยสำหรับคนที่สนใจเช่าหาบูชานะครับขอแบ่งยกชุดหมายความว่าเอาไปทั้งสามเหรียญขอไม่แยกบางคนชอบสีแดงบางคนชอบสีเขียวบางคนชอบสีม่วงแบบนี้นะครับก็ก็ขอเอาไปยกชุดเลยนะครับจะได้เก็บแบบยาวๆนะครับแล้วก็เก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะครับก็จะมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นด้วยสำหรับเหรียญรุ่นนี้ผมว่ายังไงคนก็ตามหาแน่นอนนะครับเพราะว่านะครับสำหรับเหรียญมังกรนี่ก็จะมี มีอีกหนึ่งรุ่นนะครับนี่ครับมังกรอันนี้จะเป็นมังกรบุรพานะครับอันนี้ผมมังกรหลายๆคนเช่ากับผมไปแล้วแหละนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะยังไม่แกะซีลเลยนะครับอันนี้ก็จะตัวเหรียญจะเป็นคล้ายๆกันนะคล้ายๆกันกับเหรียญรุ่นนี้นะครับอันนี้จะเป็นรุ่น มังกรบุรพาจะนี้ออกปีหกสองเนาะมังกรคู่แชมป์โลกนี่ออกปีหกหนึ่งนะครับวันนี้ก็มีหลายๆรุ่นด้วยนะอันนี้เป็นรุ่น มหาสีหนาถนะปีนี้อันจะเป็นพระปีหกสี่นะครับอันนี้ห่วงเชื่อมนะครับโอ้โหอันนี้ว่าจะทำคลิปแยกอยู่นะวันนี้เอามาให้ชมให้ชิมดูก่อนนะครับโอ้โหอันนี้เป็นห่วงเชื่อมโบราณนะครับโอ้โห นะครับนี่เลยนะครับ น่าจะเป็นเนื้อ สองเค เนาะนี่ครับ เนื้อ สองเค นะครับห่วงเชื่อมสีหนาถนี่ครับโอ้โหนะไปเรียนห่วงเชื่อมโบราณนะครับเนื้อ สองเค ลงยาแดงนะครับอันนี้ก็น่าเก็บเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญของหลวงปู่บุญมานะครับอันนี้ประมาณปีหกสี่ ก็จะมีรุ่นไหนอีกเนาะที่ผมมีนี่ครับรุ่น บูชาครูนะครับอันนี้บูชาครูนี้น่าจะออกปีหกสี่เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ บูชาครูเลขหกสิบเก้านะครับโอ้โหนะ ใบหน้านี่คมๆเลยนะครับนี่ถุงซีลยังเดิมๆนี่ถุงรายการยังเดิมๆเลยนะครับนี่ด้านหลังจะเป็นพ่อครูเนาะเป็นรุ่นบูชาครูนะครับ นี่เนื้อมหาชนวนนะครับอันนี้นะครับสีออกอมม่วงๆเลยนะครับก็มีหลายๆรุ่นเนาะวันนี้ก็มาชมเหรียญนั่งพานเนี่ยนั่งพานนี่ก็ยังอยู่นะครับ นั่งพานนี่ก็น่าจะเป็นทองฝาบาทลงยาแดงนะครับอันนี้ นี่ทองพานนะครับอันนี้ใครชอบนั่งพานนะครับ เหรียญนั่งพานก็เป็นย่อยๆนะเป็นย่อยๆหลายๆรุ่นหรือใครชอบเดิมๆเก่าๆหน่อยก็เจริญพรปี ปีไหนเนาะอันนี้นานอยู่นะ ประมาณปีห้าเก้านะครับโอ้โหนะอันนี้เป็นทองแดงเจริญพรปีห้าเก้านะครับของหลวงปู่มาตั้งแต่อยู่วัดบ้านแก่งนะอันนี้อันนี้ยังยังหลวงพ่อยังไม่ได้ย้ายนะครับมาจำพรรษาที่เป็นเหรียญแจกด้วยนะครับเหรียญทองแดงตอกแจกนี่ครับขวามือนะครับอันนี้ก็ ใครอยากได้เหรียญยุคต้นๆนะครับของหลวงพ่อนะครับนี่ครับ นะก็มีมาแบ่งปันแต่วันนี้ไฮไลท์ของเราอยู่ที่ เหรียญมังกรคู่แชมป์โลกตัวนี้นะครับมีที่มาที่ไปอย่างที่ผมให้ดูนะครับเจ้าแหลมศรีษะเกษนครหลวงโปรโมชั่นเนาะเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ได้ห้อยไปนะครับไปชกโอ้โหกับปั้นนี่มัดนี่แรงขึ้นเลยนะ <laughs> หลวงพ่อนี้บริกรรมคาถาให้ก่อนที่ไปชิงแชมป์โลกเลยนะครับแล้วก็ถือเป็นความโชคดีในยุคปีนั้นนะตอนนั้นเจ้าแหลมยังดังมากเลยนะครับตอนนี้ก็อาจจะประกอบด้วยเรื่องของอายุด้วยแหละเนาะผมว่าไปชิงแชมป์โลกปีนี้ก็อาจจะพ่ายมาไม่เป็นไรนะครับได้ยินว่ายังจะชกต่ออยู่นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเอาวัตถุมงคลนะครับที่มีที่มาที่ไปแล้วก็เป็นชุดที่น่าเก็บนะผมว่าชุดที่น่าเก็บเพราะเป็นชุดกรรมการด้วยนะครับใครสนใจเช่าหาบูชาก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับมีทั้งเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรก็โทรมานะครับก็ถ้าไม่ได้รับก็แสดงว่าน้องอาจจะทำงานอยู่เนาะเพราะกลางวันน้องส่วนมากน้องจะทำงานแต่ถ้าโทรมาช่วงค่ำๆก็จะ ส่วนมากจะมารับอยู่นะแต่ถ้าใครไม่สะดวกก็ทักไลน์ไว้ก็ได้นะครับถ้าทักไลน์ก็จะดีตรงที่ผมจะได้ส่งภาพส่งอะไรให้ดูเพิ่มได้นะครับเผื่อใครอยากดูภาพดูอะไรเพิ่มเติมนะครับวันนี้ก็ถือว่าเอาเหรียญสวยๆเนาะพี่ๆเนาะช่วงนี้ก็อาจจะขาดขาดให้หายไปบ้างสำหรับการทำคลิปก็จะพยายามนะครับอัปเดตคลิปใหม่ๆมาให้ทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับวันนี้ก็ถือว่า มีแบ่งเหรียญสวยๆนะครับ แล้วก็อ่ะหรือว่าท่านใดสนใจเกจิอื่นๆนะครับ ก็ยังมีแบ่งปันด้วยนี่นะครับ เหรียญสวยๆวันนี้เนาะ วาระดีๆเอามาแบ่งปันกัน ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของช่องพระเหรียญสายภูพาน ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะครับ โชคดี สวัสดีครับ